วันนี้ข้าจะมารีวิวเครื่องสำอางยี่ห้อใหม่ สวยสวรรค์สวยยันวันเผา เริ่มเลยดีกว่า เอาตั้งแต่ ควักครีมให้เต็มฝ่ามือเลย แล้วก็ พอกเข้าไป พอกยิ่งเยอะยิ่งดี มันจะได้ขาวในวันพรุ่งนี้เลยเป็นไรล่ะ เอามาเช็คเทปหน่อยดิ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยพ่อหมอมั่ว
นางฟ้าออย เย้
เครื่องสำอางที่โฆษณาว่าหน้าขาวใสภายในไม่กี่วัน อาจจะเจอปนสารอันตรายได้ เช่นพวกไฮโดรควิโนน สารประหลอดและกรดวิตามิน A ยิ่งพวกนี้ขาวทันใจ อาจจะเสียโฉมถาวรได้ อย่าหลงเชื่อคำโฆษณาของเครื่องสำอางที่บอกว่าขาวเร็วขาวไว ควรซื้อเครื่องสำอางที่มีฉลากภาษาไทย มีเลขที่ใบรับแจ้ง10 หลัก และซื้อที่ร้านค้าที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะคะ